เดี๋ยวเรามาติดตามนโยบายของภาครัฐเนาะก็เอ่อเรียกได้ว่านโยบายของภาครัฐทุกๆด้านเพิ่นก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมประชาชน
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมและก็นโยบายที่นำมาฝากกันในมื้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องสำหรับคนที่ต้องการจะมีบ้านค่ะซึ่งคณะรัฐมนตรีนี่เพิ่นก็เห็นชอบมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองบ้านพร้อมที่ดินคอนโดมิเนียมห้องชุดเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีผลตั้งแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน หกเก้า เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันในรู้เรื่องเรื่องต้องรู้ค่ะ
รู้เรื่องเรื่องต้องรู้กับผมโฟโต้ปิยพงศ์ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลเดินหน้าอย่างต่อเนื่องคือการอยากให้คนไทยมีบ้านเป็นของตัวเองและหนึ่งในนั้นคือการกระตุ้นให้คนที่ผ่อนหรือซื้อบ้านเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ในการครอบครองซึ่งก็มีมาตรการในการลดค่าธรรมเนียมการจดสิทธิทั้งการโอนและจดจำนองครับ สำหรับมาตรการในรอบนี้รัฐบาลได้เห็นชอบไปเมื่อ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับโดยเห็นชอบการลดค่าธรรมเนียมสิทธิและนิติกรรมสำหรับผู้ที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ซึ่งประกอบไปด้วยร่างประกาศจำนวนสองฉบับโดยฉบับแรกจะครอบคลุมถึงผู้ที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยอาคารพาณิชย์ที่ดินพร้อมอาคารส่วนอีกหนึ่งฉบับก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการซื้ออาคารชุดหรือที่เรียกว่าคอนโดมิเนียมครับซึ่งร่างประกาศทั้งสองฉบับนี้ในวงเงินทำสัญญาซื้อขายทั้งบ้านหรือคอนโดมิเนียมไม่เกินเจ็ดล้านบาทต่อสัญญาโดยกำหนดปรับลดอัตราค่าจดทะเบียนการโอนและการจดจำนองอสังหาริมทรัพย์เมื่อดำเนินการในคราวเดียวกันจากร้อยละสองเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวนะครับก็เพื่อสนับสนุนและบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายแก่ประชาชนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองส่งเสริมการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจรักษาระดับทางกิจกรรมในภาคอสังหาริมทรัพย์ที่จะช่วยส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวม คาดว่ามาตรการดังกล่าวนี้นะครับจะช่วยหนุนเสริม จี ดี พี ในประเทศเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อย่างไรก็ตามมาตรการดังกล่าวนะครับรัฐบาลยังได้มอบหมายให้สำนักงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อชดเชยให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากมาตรการที่ปรับลดในคราวนี้ไว้ที่วงเงิน สองหมื่นสิบสี่จุดหกห้า ล้านบาทหรือเฉลี่ยประมาณเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่จุดสามหนึ่ง ล้านบาทครับ คุณผู้ชมครับมาตรการลดค่าการโอนและก็จดจำนองนี้นะครับจากร้อยละสองเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สำหรับบ้านและคอนโดมิเนียมในการซื้อขายไม่เกินเจ็ดล้านบาทนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับคนที่จะดำเนินการโครงการนี้ได้จะต้องเป็นคนไทยและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับและนี่คือรู้เรื่องเรื่องต้องรู้กับผมโฟโต้ปิยพงศ์ครับ